หางบุกเบิก5จานใบ28นิ้ว เสียโก้จัดให้ครับผม ดูดูดู ของแท้ ดูครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอด วันนี้ประทับใจมากเลยครับดูดิ ดูรถแต่ละคันเนี่ยครับมีแต่คันแรงๆทั้งนั้นเลย นี่ที่เด็ดของเราคันนี้นี่หาง5ใบ28นิ้วนะครับผม โอ้สุดจัดจริงๆครับ เสียโก้จัดให้ เอาไปเลยเต็มที่เลยครับนี่ นำทีมโดยเสียแปงตีนผี โอ้ตามมาด้วยโกแขก Channel เสียงลั่นสนั่นทุ่งเลย เป็นไงครับ แมสซี่ฟอร์ด สู้เขาโกแขกสู้เขา ตามมาด้วยไอ้ท่อคู่ เสียเทียดตีนสปริง ควันดำพุด เอาครับรอบนี้ฟรีสไตล์ครับผม เอาตามมาอีกคันครับผม M8808 คันนี้นี่ อัพเทอร์โบมาใหม่นี่ จี๊ดจ๊าดกว่าเดิมนะครับผม โอ้มันมากเลยครับวันนี้โอ้สุดยอดสุดยอด ครับ meeting ปี67นะครับผม เอาตามมาด้วยเต้าม่วงครับผม6640โอ้หล่อมากเลยคันนี้ เอา ตัวแรงเสียลันนะครับผมคันนี้โอ้สุดยอดสุดยอด นะครับรอบนี้ฟรีสไตล์ครับผม เฮ้มาดูพี่ใหญ่เราเนี่ยของแท้ โอ้ หางบุกเบิก5จานใบ28นิ้ว เสียโก้จัดให้ครับผม ดูดูดู ของแท้ ดูครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอด วันนี้ประทับใจมากเลยครับดูดิ ดูรถแต่ละคันเนี่ยครับมีแต่คันแรงๆทั้งนั้นเลย นี่ที่เด็ดของเราคันนี้นี่หาง 5ใบ28 นิ้วนะครับผม โอ้สุดจัดจริงๆครับ เสียโก้จัดให้ โอ้ สุดยอดสุดยอด นี่ฮะหางไม่ได้ตั้งสักคันเลยนะครับนี่มาถึงใส่กันเลยนี่ โอ้เหนื่อยเลยตากล้องหลายคันจัด เอาครับผมคลิปนี้ถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้จัดเพื่อความบันเทิงนะครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอด ถ้าแปลงไม่ยาวนี่ไถไม่ได้นะครับนี่ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ดูครับมีแต่คันแรงๆ ตอนนี้จอดเพราะอะไรเพราะหลบต้นไม้ครับผมมีต้นไม้ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวครับ 640ตัวแรงเสือลัน640เต้าม่วง ของน้องตะก้อนะครับ โอ้เสียแปงกลับมาแล้วอ่ะ ทางนี้ยังไม่สุดเลย โอ้มันมากเลยครับ โอ้โหดูดิ เอา ที่แรกของกาฬสินธุ์นะครับงาน meeting รถไถ จัดขึ้นโดยเพทาย Channel ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับผม ทั้งดีและร้ายก็ไม่ว่ากันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ ด่าแล้วก็ชมนะครับ บางทีมันก็ ทำอะไรไม่เข้าตาใครก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สุดจัดสุดจัด หางบุกเบิก7 คันอ่ะ โอ้คันนี้มารอเพื่อนแล้วเนี่ยมันใส่เกียร์อะไรวะเนี่ย เสียแปงตีนผีนี่ ไปสัมภาษณ์หน่อยสิ <laughs> ทำไมแรงจัง ฮะ ทำไมแรงจังคันนี้นี่ ขึ้นเร็วแท้ คือมาถ่าหมู
ถ่ายอยู่
ฮะ
ถ่าหมูนี่แหละเดี๋ยวนี้จอดถ่ายอยู่
จอดถ่ายอยู่เนาะ
ใส่เกียร์หนึ่งคือกันไหม
ว้าคือแห้งอยู่รถเจ้า
เดี๋ยวจัดสองให้เจ้าเบิ่ง
เอาคือว่าหอบไปเลย โอ้โห เสือสลิปนี่ว่ะ นี่ครับผมกำลังตั้งขบวนมาใหม่
ขึ้นเก็บตีนอยู่ดิ โยไว้ก็มาฟัง
โอ้แห้งเลยว่ะ เออคนเอารถเป็นแห้ง เอาครับผมรอให้เขาตั้งลำมาใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม